ป๊าป๊า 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 โอ้ย หน้ากู ป๊าป๊า นี่ใคร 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 ใคร ป๊าป๊า ป๊าป๊าอยู่ไหน ป๊าป๊าอยู่ไหน ป๊าป๊า เอาจุ๊บก่อน โอ้ย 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 ไม่เจ็บ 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 ฮารุตียังไงก็ไม่เจ็บ จุ๊บทีนึง นี่แน่ นี่ใคร นี่ใครเนี่ย เนี่ยใคร เฮ้ ใคร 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 นี่ใคร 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 ดูก่อน นี่ นี่ใคร อื้อหือ นี่ใคร ฮารุ เด็กหญิงอะไร พัชระ พัดสอนค่ะ